คืออย่างนี้ฮะน้าน้าบอกว่าถ้าไม่แท้แต่น้าก็จะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะน้าเขามีความศรัทธานะองค์เนี้ยน่าจะเช่ามาเกิน ห้าพัน ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะน้าเขาบอกว่ามันตำหนิมันครบถูกไหมครับ
เนี่ยผมดูอะไรมาก็
ตำตำหนิตรงไหนครับน้าโทษนะ
หนาบางก็ได้นี่
คือน้าเขาบอกว่าขอบเนี่ยมันจะมีความหนาความบางแต่ละฝั่งมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ฝั่งเนี้ยมันจะบางกว่า
ใช่
ฝั่งเนี้ยมันจะหนากว่าถูกไหมนะ
ถูก
ซึ่งมันตรงกับตำราเลยนะ
จนผมก็มี
มีเส้นอะไรนะเกษาเหรอคืออย่างที่บอกว่าจัมโบ้หนึ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยของเก๊เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่ทำเก๊แบบนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันมีจุดตรงนี้มีเส้นตรงนี้ที่น้าบอกเนาะ
เกษา อืม
มันเป็นติ่งคมๆขึ้นมาเห็นไหมฮะ
อืม
คือถ้าดูพระแท้เนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมฮะมันจะมีเหมือนกันนะครับซึ่งผมจะบอกว่าเก๊ตัวเก่าอ่ะมันจะไม่มีองค์เนี่ยเขาทำเก๊เหมือนเลยแต่จุดที่ยังไม่เหมือนก็มีนาพาดจุดไหนไม่รู้ไหมฟอนต์เนี่ยมันไม่เหมือนกันคำว่าหอรอวงอหลวงปู่หลวงปู่
อืม อืมนี่นี่
หอหีบรอลิงงอแหวนไม่เหมือนกันอันนั้นลองดูก่อนเหมือนไหมแต่
นี่ ผมดูเหมือนเลยแต่ว่ามันทำ
มันเหมือนยังไงนะพูดละองค์
ไงมันมีองค์เห็นไหม
ฮะ
แพงมากเลยนะ
มีองค์นึงเหรอ
ใช่
อันนี้ซื้อมาอะไร
เหมือนกันแต่ว่าผมผมชอบถึงนี่เอารู้เลยคำว่าหลางเนี่ยหอหีบยังตวัดออกนี่เลย
ห้าพันถึงไหม ก็มีสององค์เลยเหรอ
ใช่ยังไงผมก็นับถืออยู่แล้วผมไม่ไงไม่ทิ้งสิ่งดีๆก็มาหาเยอะด้วย
ฟอนต์เดียวกันนะแต่อย่างที่บอกว่าถึงมันจะไม่แท้แต่นะศรัทธาและบูชา
ศรัทธาแน่นอนเลย
ผมว่าได้ไม่เป็นไรเขาบูชาเก็บก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็เอาเป็นว่าแชร์กันไป